ในปี 2538 ประเทศไทยต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมครั้งใหญ่ สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนเป็นอย่างมาก ด้วยน้ำพระราชฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยประชาชนของพระองค์เป็นที่สุด พระเจ้าอยู่หัวทรงเรียกประชุมข้าราชการที่เกี่ยวข้องเป็นการด่วน ทรงอธิบายต่อที่ประชุมข้าราชการกรมชลประทาน กทม และผู้ชำนาญการเรื่องน้ำในรายละเอียดทางวิชาการให้เข้าใจโดยง่าย ถึงวิธีการป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพ คือให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำตามธรรมชาติของน้ำ ทรงให้ขุดตัดถนนที่ขวางทางน้ำ ขุดใต้ทางรถไฟ หาทางให้น้ำไหลลอดออกลงคลองระบายน้ำเพื่อให้ลงทะเลโดยเร็ว เป็นอีกหนึ่งครั้งที่คนไทยผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากได้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพ่ออย่างแท้จริง